ไอ้เทิด
จัก
ฮะ
จัก
หายังบ่จักจ้ำแนะนำแหน่บ่จ้อย
จัก เรารู้จักอยู่
อยากอยู่หรอกเราก็มาได้เลย
โอ้ยันว่า
คอยก็มาบ่อยอยู่เนาะ
ว่าบ่จักว่ะ กินน้ำแน่น้ำเย็นนั่น
ไปไข่กินอีกแล้วบ่ได้นี่
เมียจะไปใช้เนี่ยนี่นะ
โอ้ไปบ้านก่อน
เออถามหาแน่บ่จ้อยค่อยจะถา
อ๋อ
เราสิเราสิมาอยู่บ่ปกติสมมุติว่าเห็นทีมงาน
มหาเนี่ย
มา
มา มาเนาะ
มา
มื้อนี้เราเรากลับไปกลับมาจะคือแล้วมื้อนี้
นี่นะ
แม่
ยังไหน
มาให้ของทุกวัน
ไปเทื่อเดียวไปแต่เช้าพุ่นบ่
ถามแม่เนาะ
อืมหากนไป
โอ้เรากินข้าวแล้วบ่เราจังไปนี่
กินแล้ว
โอ้อือๆๆ
กินนะ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วเราจังไปพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันนั้นดอกมื้อนี้
เนาะก็เว้าตรงๆโลด
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะมื้อนี้ก็มาหาสาวใบอีกแล้วพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยเนาะไป
คัน คันว่าเอาให้ก็ แถวไหน ตรงอีก แล้วแต่เจ้าได้
ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
อย่างไร
ทางสาวใบกันเลยพี่น้อง
แม่น
หรือว่าบ่าวเทิด
ไปเมื่อกับเมื่อดู
ทางได้เธอเลย
เออ
อืมเอา
สบายดีเด้อบ่าวเทิด
เจ้าเจ้า
เจ้าไปเลี้ยงก็ได้เธอเลยเจ้าลำบากใจเฮาฮู้อยู่เจ้าไปเลี้ยงก็ได้
ฮะ บ่
ขอเพียงแต่ดูแล
เบิ่งนี่
บ่เทิดกับแพง
มันให้ดี
เบิ่งหน้า
อะนะพี่น้องเอ้ย
เพราะ
ไอ้เทิดนี่
ถ้าถามเมียเราอีกเทื่อนึงนั่งเทื่อมื้อนี้เราอารมณ์ดีโดดโอ้ข้อยบ่อยากเอาให้ได้
เราบ่อยากให้
บ่
บัดนี้บัดนี้
สบายนี่เราเราเอาให้แต่ว่าเราแพงแมวตะกี้เนาะ
เอา เอาเมื่อวานนี่เด้มื้อนี้ยังเทื่อเราเปลี่ยนไปอีกแบบใหม่เนาะ
แม่นแล้ว
ต้องถามเราเบิ่งอีกมื้อนี้เออ
เราบอกเห็นมากับโวยวายขึ้นอีกเอาอีกแล้วเนาะ
ย่านโวยวายอีกต้องถามเพิ่นก่อนคือว่านั่นแหละ
อ๋อยัน อ่าต้องถามเบิดทุกคน
แม่นถามผัวถามเมียเพิ่น
อ้าโตรับบันอยู่วายเนาะนี่ชักลายก็ได้
แม่นบ่
บ่าวบอสชักแบบนั้นบ่
ว่าได้เลย
ถามเราเบิ่งอยู่หมายความความหมายมันว่าแนวใด
บ่แม่น NY N หยังไปบ่
บ่เอ็นเอ็น
NN บ่
อ่า
เว้า
บ่แม่นติดใจว่าบัดชักไปเลยบ่ติ
บ่ได้ได้แบบนั้นเนาะ
เออบ่ได้เด้เนาะ
ได้แล้วว่าบอส
เออ
หยอกว่าเทิด
เฮ้ยพักผ่อนให้เถิดกันนะเนาะลมได้มื้อนี่ลมห้วยห้วยคือจัง
เมียไปอาละวาดอยู่ใช้มานี่หรือบ่ได้อาละวาดบ่มานี่
ปกติแล้ว
นอนนอนเมื่อคืนบ่เมื่อคืนนี่นอนเมื่อคืนเนาะบ่ได้ไปเลาะไปหยังตอนคืนตอนหยังกะ
เจอไม้เล็ดไอ้เทิดแต่ปกติแล้วบัดนี้
มีไม้เด็ดอีก
โยก็ต้องมีวิธีกล่อมเมียไผเมียเล่าหั้นแหล้วเฮ้ย
แต่ว่าบ่เทิดนี่บ่อาบน้ำใส่เสื้อตัวเก่านะ
เอาหากระใส่นี่ได้
แม่นบ่
อ่าก็ใส่ บ่บ่เทิดเราแบบอาบแล้วเราก็ใส่ตัวเก่าแบบนี้นะบางเทื่อนะ
อืม
ถึงรถไฟน่ะ
บ่บ่ขี่รถบ่จอย Channel
คือแห่ง
เพิ่นออกใหม่บ่
เออยันแมนอยู่เด้
รถไฟ
บ่จอย Channel
บ่
เจ้าจักชื่อแล้วนะบ่นี่ไอ้เทิด
จัก
ฮะ
จัก
หายังบ่จักจ้ะแนะนำแหน่บ่จ้อย
จัก เราฮู้จักอยู่
อยากอยู่หรอกเราก็มาได้เลย
โอ้ยันว่า
คอยก็มาบ่อยอยู่เนาะ
ว่าบ่จักว่ะ กินน้ำแน่น้ำเย็นนั่น
ไปใครกินอีกแล้วบ่ได้นี่
เมียจะไปใช้เนี่ยนี่นะ
โอ้ไปบ้านครับ
เออถามหาแน่บ่จอยค่อยจะถา
อ๋อ
เราสิเราสิมาอยู่บ่ปกติสมมุติว่าเห็นทีมงาน
มหาเนี่ย
มา
มา มาเนาะมื้อนี้เราเรากลับไปกลับมาจะคือแล้วมื้อนี้
นี่นะ
นี่
ยังไหน
มาให้ของทุกวันนี่
ไปเทื่อเดียวไปแต่เช้าพุ่นบ่
หาแม่เนาะ
อืมหากระไป
โอ้เรากินข้าวแล้วบ่เราจังไป
กินแล้ว
โอ้อือๆ
กินนะ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วเราจังไปพี่น้องบ่ได้อันนั้นดอกมื้อนี้คือว่าอาการปกติดีบ่ได้อาละวาดหยัง
เมื่อวานนี่บ่ปกติบ่
ทุกอย่างอยู่ทุกน้ำอย่างเดียว
เห็น อยู่นะ
อย่างปกติ
เราไปกับไผอันตอันเมื่อวานนี่แล้วอาการเรา
เป็นยัง ไปเดียวนั่นเลย
ไปผู้เดียวบ่เออ
เทิดเช่าหยังอะนะ
สาวเมียบ่อยู่
อืม
เมียบ่อยู่เราเลยเศร้าแหน่จักหน่อย
เหงาบ่
พอแพทย์นั้นก็ลงนำเอาละ
เหงาแน่
เมียมาอยู่เหงา
โอ้ยเดี๋ยวเราก็มาสบายนะเราเห็นแต่เฮาเดี๋ยวเราก็มา
บ่บอสเคยได้ยินข่าวแว่วๆว่าสิได้กินลาบงัวบ่หรือว่าใดเดี๋ยวนี้นะ
เราก็มีรถถีบแล้วอยู่เราสิมาไปซัง
ฮะ
ไผสิซื้อลาบงัวให้กินนะ
จักแล้ว
บ่จ้อยหรือบ่เวียง
บ่ฮู้คือกันได้เฮายังบ่ได้ยินเจ้ามาหลัง
ไฟจิฮูจักเนาะ
บ่บ่ได้ยินข่าวนี่
คือได้ยิน
เออ
ใช่
เออ
ได้ยินพอแพทย์ว่าเรามือนะ
ข่อยเล่ากะ
เออมาหลังคือฮู้แล้วบ่
บางเทื่อกะทีมงานเฮากะสิได้กินอยู่ข่อยเว้านะข่อยมาอยู่นี่นะดนๆน่ะสิได้กินลาบงัวอีกอยู่ข่อยบ่ได้เว้ามื้อนั้นมื้อนี้เด้
โอ้ข่อยพังพิษอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ข่อยบ่เว้าคร่าวๆไว้ซั่นใด
อ๋อ
โย
บอกว่าอยากแต่ลาบงัว
ยังยังไม่ได้กินข้าวเช้าได้มื้อนี้ เมื่อย
ไอ้เทิดกินหรือว่าข้าวเช้าน่ะ
กินแล้ว
โอ้
โอ้มาแห่งเกิบกันมาญาติเกิบกันมาทำพอแผนบ่ผูกแขนก็ข่อยแล้วสิผูกแขนเนาะฮู้จัก
ผู้แคนเอามานะบ่
แม่น
โอ้ยฮู้แล้วพู้
โย แล้วพอแพทย์บ่เอาเสิร์ฟค่อยสิเอาอยู่เป็นหยังอะนี่
มามาข่อยอันมันเสียชีวิตฮะ
บ่เพียง คือคือกันกับทงว่าแซนแท้นี่
เอ้าบ่ใช่อันนั่นเนาะอันเอามาให้ข่อย
อ๋อบอกวัดยังเที่ยวรูปอยู่หั่นได้บ่วัด
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าอย่าอายเพิ่น
โอ้
บ่
ยยังสิได้คือกันอยู่หรอก
บ่เห็นมันคือกันหลายอันนะนะ
เจ้ามึงกว่า
เห็นธงบ่แอนกับลูก เห็นธงบ่จิตมากับลูกเด้
บ่ บ่แม่นอันนั้น มันเห็นคือกันหลายอันละท้วงข่อยก็ได้
เอ อ
ให้ข่อยรูปไม่เลิกบ่เจ้าได้อันเด้อ
บ่ว่าดอกข่อยก็สิได้
เออ เอ้าเจ้ามึงกว่าเนาะ
ธง
ช่างว่าแท้นี่
อืม
ซิปแตกกันแล้วนะเบิ่งรู้ว่าธงเฮียบอสน่ะ <laughs> ซิปแตกอะ
อย่ามันเนาะก็ได้เพื่อบุญวาสนาได้ใช้ทงนอกก็มี
เนาะ
อ่า
มาบอส
เออข้อยก็คำเพิ่นบ่ซื้อให้ก็บ่ได้ใช้ดอกเฮียบอดเอ้ยไอ้สิได้ใช้ง่ายๆเนาะ
แพงเนาะบ่บ่บ่เวียงชัยเนาะ
ราคาเป็นหมื่นเลย
ไอ้เธอไปกินข้าวกับหยังซะนะ
เด้อ
ซีนหมู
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 อืม
ซีนหมูมาใช้เถอะซีนหมูมาใช้
โอ้ชามินาซื้อมานี่
โอ้สามีหน้าเขาเขามาอีกบ่มามื้อนั้นน่ะบ่
มื้อมื้อนั้นเด้เรายังกินบ่เบิดวะ
โอ้เฮ็ดแห้งไว้บ่จังพากันกินดนแท้
อืม
อืมบ่เธอเฮ็ดแห้งไว้ เจ้าบ่เฮ็ดหรือว่าสาวใบเฮ็ด
ไปแล้วเห็ด
ฮะ
ไปแล้วเห็ด
เก่งว่ะเจ้าเฮ็ด
จาก
โอ้
เจ็ดหายยังบ่นั่นบ่
ว่าบ่ได้เด้ห่อส้มเราก็ยังเฮ็ดเป็น
มันจะให้คนถวยคนบ่วงก็ถิ่มชะถิ่มชายแหละ
ห่อส้มเราก็เฮ็ดเป็น
เอ
อย่าใส่ลายเมียแม่เนาะ
อ
มือนี้นะอันนั้นได้
ว่าจะได้
ให้บ่าวเทิดล้างถ้วย
เอ้ย
ล้างถ้วยเด้อเด้อเด้อเชียงหน่อยอันล้างเทือทีมงานซื้อล้างนัวมาก็เปลี่ยนได้
แม่
อันเด้คาดเดาแว่นแว่นลีนะมา
เออ
พอแผ่นตัวคอยนะนี่
ข่อยบ่ได้ตัวข่อยตัวไหนๆข่อยก็บ่ได้ว่ามื้อนั้นมื้อนี้เด้
นะ
เพราะว่าได้ยินบ่แทนว่าลังเทือไปกินข้าวเที่ยงน้ำกันอยู่พุ่นดอนะ
มีอยู่ได้ยินอยู่ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่มีแต่ว่าล้างถ้วยล้างบวงเตรียมไว้จักหน่อยเพิ่นมาแล้วสิงูหาหยังก็บ่เห็น
อ๋อ
นี่เด้กบบ่เทิด
บ่ได้เด้เนาะเว้า
บ่าวจ้อยที่ให้กินร่มกบเดี๋ยวนี้
อืม
ไอ้สิพิงครบบ่พอใจ
พี่กบ
กินต้มกบ
ข้อยซื้อเมื่อเมื่อวานนี่รถถุงยางขาดรถกบเฮีย
กบเสียเลย
เจ้าซื้อครบบ่
อ่า
เมื่อวานนี่
คนใจบุญได้เปล่ายังใช้คือกบปล่อยดำทาง
ปล่อยมือน้ำ
อ๋อถุงยางขาดเด้
มาเธอจะพาไปรีเลยยังไม่ได้จบคลิปนี่
โอ้โหเราขึ้นไป
แล้วเปลี่ยนเชื่อแล้วผู้
แก้เสือใหม่แล้วบัดนี้ฮู้ว่าสิได้กินน้ำงัว
บอกบอสว่าเราบ่อาบน้ำวะ
เออว่าว่าเราบ่อาบน้ำเนาะนุ่งแต่เสื้อตัวเก่าเปลี่ยนไหม
ว้ายเถอะ เปลี่ยนใหม่แล้ว
ยอดสามมือละเห็นแบบนะมือแม่มาคือตัวนี้
เออผู้ผู้ผู้เราเราใส่ตัวใหม่รถแกะดึงป้ายของรถ
บ่ทัน
เมื่อกี้
อ๋อหนึ่งป้ายเชื่อใหม่เด้
ท่านได้แกะฮอดป้าย
ยัง
ฮะ
เสือใหม่
ได้ตัวนี้ ก็จิตซื้อมาเมื่อนั้นบ่
เออ
เชื่อว่าจิตชื่อมา
อ่าดึงดึงป้ายใหม่เลยตัว
เอ้าเอาเบาลีแล้ว
ว่าแต่กูอาบน้ำเนาะ
อ่า
บ่ได้แล้วเนาะเธอเนาะเอ
อ่าจะไปนั่นเราต้องเปลี่ยนตัวใหม่เด้อเด้อบัดนี้เด้อ
อ ปลาเสียงามแท้นี่ฮะ
อ๋อผู้ใดชื่อให้นี่เป็นเชนไพ่ด้วยตัวเนี่ย
เป็นตัวรอเชยบัดนี้ไม่ได้มาลงนะบัดนี้
แพงแล
ระดับแสน้ห้าพุ่นแหล้ว
ว
อืม
เสียแบบนั้น
แพ้กับแพ้ดีจ้ำผู้
อืม
แพ้ดีได
เดี๋ยวไปทวงเราว่าเรามาอาบน้ำเอาไปเปลี่ยนตัวใหม่บัด
อันตาม รอ รอก็พอแพทย์ไอหลี
เว้ย
อี ยอดสบาย
กลัวแล้วเนาะ
ช่ำกันช่ำกันรอช่ำกัน
บ่ บ่ให้สบาย
เจ้าน่ะเช้าไปไอ้เธอน่ะชามที่ไปห่างกันเป็นชิบปีไปแล้วเจ้ามันเท่ากว่าเรา
อ้าว
นั่นได้ละแต่พอแพทย์เนาะ
เอาแล้วบัดนี้เนาะ
ไอ้เธอนี่
ให้ บ่คันถามชาวใบนะแม่นอีหลีได้
รอเลย
ถามไผรอสมัยนี้ไอ้เทิดรู้แล้ว
ไอ้เทิด
อืม
ชาวใบนะบางเทื่อเราบ่อย่างมาเราไปว่าว่านี่เราเห็นตัวบ่ดีไปได้แล้วเราอยากอายพ่อแพทย์อยากอายทุกเมา
อืม
เออ
แม่นบางเทื่อเรา
เราต้องไปง้อแล้วได้ป่ะแพทย์
ก่อนเมื่อเขายังให้ซ้ำอีกอยู่
เรานั่นนะ
ให้
วานนี่
ให้เรายังไง
เดี๋ยวอดบ่ได้
หาเรื่องไหนนะ
น้อยเถิด
กลางคืนมาบ่าวเทิดไปลงโทษบัด
ไอ้
แม่นบ่เถิด
ตัวไอ้เทิด อืมอย่าแล้วอย่าแล้วให้เราอารมณ์ดี
แม่แม่แม่เกือบไปน่ะ
เกิดเกิดเมียแล้ว
บ่มันกำลังอยากกัดได้สำนีนกัดแก้ว
มื้อนี้บาจ้อยนะความรักของเรานะ
โอ้ย
นั่งลงนะแม่ให้เบาเวียงเบิ่งนะ
ตั้งแป๊บเดียว
ว่าจ้อยเนาะ
มื้อนี้
มาหาเจ้าหน่อยอันถ้วยมาให้ผู้ผู้
ป๊า
ฮะ
จบ
ดติดตัว
ข่อยถ่ายจบคลิปนี้ข่อยจะบอกมันไอ้เทิดไปล้างถ้วยบ่ได้ล้างถ้วยรอได้เด้อข่อย
อืม ล้างถ้วยรอเลยแล้ว
ให้เชิญยิ้มเป้ยอีกแล้ว
นั่นว่า
ไหนเถิดเอาคมๆยักบาทบ่
ว่าแล้วว่าเดี๋ยวจัดให้ครบชุดเลยเราอ่ะ
อ่า
เออเพราะว่าตอนนี้ก็
เนี่ย สวยแล้วเนาะ
สวยเติบแล้ว
ต้องสปอนเซอร์ใช้ทางน้ำแข็งมาพร้อมไหม
ไปได้จ้ะ มาเข้ามาเข้ามาเข้านี่ไปได้
บ่เทิดหิวแล้วก็ไปจักบาทนี่
ไอ้เทิดมา
มาเข้าแล้วเถิด
ฮะ
มาแล้วเข้านะ
เข้าฮะหลายเติบเลยเต็มติ๊บผม
แม่น โอ
หนึ่ง้ลายบ่หาเบิ่งหาเบิ่งหา
ลายหนึ่งลายเติบอยู่เต็มติ๊บไว้ซั่นเพราะว่ามื้อนี้พ่อน้องแฝดก็บ่ได้เอามาเลยพี่น้องเอ้ย
ยังเหลือแต่น้ำข่อยเบิ่งบ่มีนี่ ต้องน้ำไผน้ำมันแล้วแบบนี้
ฮึ
ไปหน่อย
มีฮอตกับข้าวผู้
พาไอ้เทิดไปชื่อ
โอ้โห
โอ้ยต้องคำว่าต้องถามแล้วคำเราบ่ซื้อมาให้เรามาอีกโดนนี่ซำนี้บ่โอ้ย
เนาะ
พักเอาเขาเป็นนานบ่เถิดวะ
แม่นบ่
มาหยอกไปก่อน
ยุมเขาเลย
โอ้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 
ได้มาแล้วบ่
มาแล้วเสียง
ไปมาสบายปะลองเพลงเลยมานี่
ห้องเพลง
มื้อนี้คืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้เนาะ
อารมณ์ดีแล้วมัน
คะแนนอย่าตีมาให้คอยเห็นอีกอารมณ์ดีก็ได้
เอามือเลยมื้อนี้น่ะ
แม่
อ่า
พอเพจมองก็ค่อยเช้าคำว่าอ่านะ
ผูกแขนเอาบ่
โอ้ยผู้เคนเจ้าอยากได้เท่าไหร่
ผูกแขนเอาผูกแขนเอาให้เถิด
อะไรผู้แทนนะคอยสิทายอย่างสิลง
ว้าวว้าวว้าวก่อนนะข้าวข้าว
บ่รถ
อ่า
ข้าวข้าวก่อนเอา
เขียวหนึ่งคนแล้วสิ เหนือแล้วเหลือเท่าไหร
เสียโอผู้แขนน้ำบ่หมานะ
เที่ยวหนึ่งบ่
เอาแล้วแต่เนาะ
เออ ปัจจัย
อืม
เออ แต่บ่เอามา
เป็นแต่เพลงเนี่ยผมพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่ใหญ่แพงเด้
แม่นมันมันหู้ความเลยมันหูจัก
เมื่อเลี้ยงเทื่อเดียวมันใหญ่ได้นี่
อืม
หยอกจักหยัง
เบิดหัวอาหารฮอตซองทงมันก็ตุ้ยเลยเนาะ
แม่น
บ่หัวอาหารเฮาต้มมัน
ต้มเข่าวบ่
อ่ากับข้าวกับหยังต้มแบบน้ำอาหารนะ
ใส่กับอัน
ก็ได้
อ่าซีนหมูซีนหยังเนาะ
เพราะว่าเฮาเฮาเกลือหัวอาหารแล้วเฮา
ฮะ ต้มใส่กับชิ้นหมูผู้
หมูมันนั่นนั่นไหนมันใหญ่ไว้ได้มาฮะตุ้ยขึ้นหยังนี่
ห่วย อ่า
มาลูกค่อยตุ้ยแห้งเด้และกินปลากระป๋องใส่ข้าว
ตุ้ยแล้ว
ลูกข่อยให้ยังให้หากระยานี่มามันตายวาน
เป็นยังอย่างตาย
ตื่นมาเจ็บแข้งเลยชงชายงูตอด เป็นบาดเดียว
หรือว่ารถเหยียบวะ
บ่บ่นอนอยู่ดีๆเด้มาใหญ่แล้วมานะ
เออเออเออ
ใหญ่เลยอันกำลังที่เป็นชาวนะไอ้รถอัน
ถ่ายรูปไอ้เทิร์นอุ้มหมาไอ้เทิร์นอุ้มหมาสิถ่ายรูปนี่อุ้มขึ้นสูงนึกว่าสิถ่ายรูปเอานี่
มันฮู้ได้เนาะนี่นี่
อ่า
โอ้โห
นั่นน่ะเออ
เออโอเค
บ่ได้แม่นน้อยได้ไอ้เทิดได้นี่เบิ่งกระโตมันนี่ช่วงที่ใหญ่เนาะ
อืม
ใหญ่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 
มันมา
พันใหญ่บ่แม่มัน
พญาเนาะ
พันสูง
ใหญ่บ่ เออ
พันสูงใหญ่
ไอ้เทิดเห็น
เจ้าเจ้าเอามาจะใช้อันนี้
บ่ช่าง
เออถ้าว่าสร้างพุทธ
ชาวใบได้เอามาน่ะไอ้เทิดก็บ่เห็นช่ำแม่มันช่ำใด
เลยมันน่ะเราอุ้มมาได้นี่
เอ
เออ
อสบายอุ้มมา
ผู้เจ้าเขาฮู้อยู่บ่ล่ะ
อืมเขาให้
โอ้เราขอเด้
อ๋อ
เราอยากได้เหรอ
ยันว่าไปอุ้มมาเขามาเลย
อืม
เออบ่ได้ได้แบบ
แมวกับจักฮู้หรือบ่ผู้เจ้าข่อยเอาเมื่อเสยเดี๋ยวนี้อยู่เพื่อนข่อย
เออ อยากไล่ห่างเอามาว่าดูแลบ่ได้เนาะ
เออ
อืม
อืม
เราต้องหักมันได้เราเอามา
แม่นเราเอามาอยู่นะมันต้องฮักต้องแพงมันนั่นแหละ
มาแล้วนะนี่ฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยามให้แล้วตีมันน่ะบ่เคย
บ่เทิด
อืม
ทีมงานทางบ่แสนเพิ่นก็
เนาะ
บ่ได้แล้วไป
เข้ามา
อื้อหาหลาบมึงอะโลด
ไหนลำได้ไปน่ะ
เข้ามากินข้าวเที่ยงข้าวหายนำกัน
บ่ให้โอกาสเจ้าก่อน
คำหมดแล้วจากเสียเมื่อตอนแรงเท่าละ
สิเยี่ยมือให้เจ้าเลี้ยงมันเที่ยวมือ
ถ้าถามเมียเจ้าอีกก่อน
เออจะนำว่า
ถ้าตกลงเบิดกูคนแหละ
เอ้า
เซ็นสัญญากันบ่บ่าววิชัย
เออ
โวยวายว่าอยากได้หมาคืนเห็นได้ใดติ
พุ่นแล้วเนาะ
จังหน่อยเมื่อรถหมอนั่นแน่เอามาเอาเมื่อว่าบ่ได้เด้เนาะเราต้องถามกันให้มันครบมาผัวเอาให้เมียบ่เอาให้เราค้าได้แบบน่ะเนาะ
คาคาคา
บ่ได้เราต้องถามกันให้มันครบ ตอนนี้เราก็ยังบ่ได้มาเว้าชื่อว่าเรามาเจียงแจ็คไผห้องเพลงอยู่ทางเมื่อกี้นี่
มาเชียงแล้วนะห้องเพลง
จะว่าเราย่างออกไปนอกเลยไผสิจัก
เราเห็นคนมาหลายวะ
ไอ้เทิด
แม่นว่าว่าเถิด
หาเก็บถ้วยล้างนะไปเดี๋ยวก่อนสิพาพ่อแพทย์ไปซื้อน้ำนี่
แม่นหั้นแหละ
ลาบงัวมาจังจะได้ชนละมุนเนาะ
อ่า เห็นหยังนั่นดังไผ
อื้อหือ
ชื่อน้ำชื่อหยังได้บอกมันหลายคน
อ่า
นะ
อืมซื้อน้ำใส่มาใส่น้ำแข็งกิน
พอลูกแพทย์
แซ่บบ่เทิด
ทันทีฮอดนาทีแล้ว
มันแห้งมันหยังก็ปลูกผักปลูกหยังก็เริ่มนั่นแล้ว
ดังไพ่ไว้ได้นี่นาน
ต้นไม้ปลูกอยู่แถวนี้
ไปต้มบ่
ดังไผเห็นหยังนั่นน่ะ
ทีมงานมา
เดี๋ยวไปถาลาบง่วนแล้ว
โอ้ลำงัวมื้อใดได้บาดนี่ <laughs> ถึงลำงัวยังบ่ได้มา
เอา
เบาคำเบาคำก็กินคักคือกันเนาะ
เออเรากินข้าวได้
เนาะบ่จิตนะ
เสียไปล่างใช่บัดนี้
เลือดแปลงเพชรมือนะโอ้ยสดคำบักใหญ่บักใหญ่เสียแต่เราอีกไว้
ผมก็พ่วงเรื่องอ่ะโอ้
มาจ้อยคือท่ายมืดแท้ๆน่ะ
อืม
เว้ยเพ้อเบิดเลย
แสงมันสว่าง
แม่นบ่ฮะคันสั้นก่อยสิได้จบคลิปได้บ่จ้อยเอ้ย
เลย
มันยืนยาวเนาะพอสมควร
แมน
มีแต่ว่ารอชมบัดลาบงัวมาพุ่นแล้วเนาะ
ก็นะ
ฮะ
เอาขึ้นไว้ไว้แก๊สรถนะ
โอ้อา
เอามา
เดี๋ยวก่อน
นี่แหละเนาะบ้านบ่าวเทิดอ่าเธอมี
ขอจบคลิป
อีหยังเลย
คลิปหน้าจะพบพ่อกันไหมเนาะพอรู้แค่เนาะรอทำกันแม็กว่าให้เนาะ
เรื่องของน้ำบ่าวเทิดก็โอ้อ่างอาบน้ำเพิ่นก็ได้พี่น้องเลยเออ
เก็บเบิดทุกอย่าง
ห้องน้ำผู้พี่น้อง
เบิดตัวไหนมันสูงมันร่วงมันหยังเด้อร่วงเป็นหยังเฮ็ดน้ำ
อืม
เรากำลังว่าสิชูไว้เมื่อกี้นี่ ชุล้างถ้วยก่อนเนาะแม่นมันสิใหม่เพิ่นเบิดก่อนแม่นยังน่ะยาน้ำผมใส่ถ้วยบัดนี้ไปเอาไปอย่าพาเอาไปแล้วมันสิเบื่อมีอยู่บ่ชั้นในน่ะ
บ่เอาก็อย่าไปนะเนาะ
บ่เอาก็ย่าบ่เทิดใบน่ะเบื่อเด้
นี่แหละพี่น้องเนาะอืมบ้านบ่าวเทิด ปลูกอีหยังอะไรนะมีฮอตตะนาง ไม่ธรรมดานะเว้ยบ้านบ่าวเทิด สำนี้ยาวไปพูนบ่าวเทิดเฮาโอเคพี่น้อง เบิ่งบ่าวเทิดล้างถ้วยกัน อ่าจากมือได้บ่ได้ล้างนี่
ว่านี่แล้วหน่อยเถอะพอแพทย์มาเบิ่งไอ้เทิดล้างถ้วยบ่
เอาโอเคพี่น้องเนาะไอ้เทิดกะกำลังสีล่างสวยพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอ้าพี่น้องเทิดกะได้ยินข่าวว่าสิมีลาบหอกลาบงัวไอ้เทิดกันอันนั้นไอ้เทิดมามาสิ